สบายดีทุกๆทุกทานยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MT Channel สำหรับคลิปนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปเบิง่งผลเสียหายจากลมพะยุระดูหอนที่ผัดผ่านเขาล้ายเมืองของแขวงจ็บประสักในคำาคืืนของวันที่17พฤษภาคมส0 2 1ไดในเกิดมีพะยุระดูหอนฝนตกหนักและลมผัดแห้งผัดผ่านเขาล้ายเมืองของแขวงจปะปสักซึ่งประกอบมีนคะ่ปากเซ เมืองโค้งเมืองมุลปะโมกเมืองปทุมพอเมืองสนาสมบูรณ์เมืองสุขุมาเมืองปากซองเมืองจำปะซักและเมืองพ้นทองก็ให้เกิดพ้นเสียหายหลายอย่างตามมาเส้นเพื่นสั้นของพพอแมรปราซนถือเปรเพเเสียหายย่อนล่มพยโยผัดและระบบจำนายไฟฟ้าแห้งกลาง2 2กิโลโวลและแห่งต่ำ0.4กิโลโวลนะครับผลกระทบเปรเพเเสียหายเ <c oughs> <c oughs> หตุหายลายเขตบริโภคใส่ไฟฟ้าในคืนนั้น ในตอนเสาร์คมันที่18กุมภาพ,าพั2 1ทั้งศูนย์ไฟฟ้าประจำแต่ละเมืองที่เกินกับรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาาสาขาแขลงจักปิ์ก็ได้แต่งตั้งพนักงานกรรมกรภายในศูนย์ไฟฟ้าเร่งลงํำรวจกวดกาและสอมแปลงเปลี่ยน่ายอุป,ปรกรณ์ p p เเพเพื่อเก็บปูระบบจำหน่ายไฟฟ้าทีเป่เพครับขึ้นมาเป็นปกติโดยภายใต้าการสีน้นำนำภาข,ของขาาคณะพักคณะสาขาไฟฟ้าลาาสาขาแกลงจักปิ์ ก็ไดและลงไปติดตามสอบแปลงยางไก่สิบไร่ในนักให้พลังงานกรรมกรทุกคนภายในศูนย์ไฟฟ้าให้เอาเจะใส,สองแปลงเก็บกูบรก่ระบบจำหน่ายไฟฟ้าขึ้นทั้งหมดที่ได้รับผ้นกระทบจากลมพยุดั์กลงกาอย่างหิดดวนสนานพนักงานกรรมกรทุกคนภายในศูนย์ไฟฟ้าเมื่อกดอพร้อมกันซุ้มใส่กำลังพลังงานเพื่อเหตุแห่การสอแบแปลงคงนี้ประสบผลสำเร็จและสามารถ สรงกระแสไฟฟ้าให้ผู้สมใสย่างเป็นปกติในวันเดียวกันและพร้อมทั้งหับประกันความปลอดภัยสำหรับระบบจำหน่ายไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบจากลมเป็นรูหอดพัดผ่านในครั้งนี้ได้ส้างความเสียหายประเม,มินมูลค่าในเบื้องต้นห0 4ล้าอดวี่ลานขขีดขอบนี้หมอแปลงหากิโลวัตต์แอมแปร์ใหม่จำนวน1หน่วยมอนอไฟส์สามพีหาทัหอแอมแปร์ ไม้จำนวน4หน่วยมอไฟ1ขี3ทับเก่าแอมแปร์ไม้จำนวน2หน่วยเสาเบตง12เมตรจำนวน1ต้นสาย AL ACSR 70ม mm. ิลลิเมตรจำนวน1หอยห0เมตรสาย AL ACSR 3 5มิลล mm. ิเมตรจำนวน3 80เมตรสาย AL ACSR 150มิลล mm. ิเมตรจำนวน1หอยแมร เพื่อนฟิวสองกิโลโวลจำนวนสิบหาสุดดอกกันไฟขาตั้ง2สอ2กิโลโวลจำนวนเจหดดอกสเสาเบตรง8เมตรจำนวน8ตนต้นสายท่องห่ม35มสิมจำนวน1 8 8 5เมตรเจมิลมตรจำนวน185แเมตรเพื่อนฟิว0 4กิโลโวลจำนวน4สุดพร้อมโดยอุปกรณ์อีกจำนวนหนึ่ง นั่นก็แมนเหตุการณ์ลมพายุที่ผัดผ่านขามาแกงจมับบสักนนเมืองกำวันที่17าพฤษภาคม2016ึ่องก่อให้เกิดมีคนเสียหายใหครับสับชิ้นของผม่ปลาสดแล้วก็ตั้งปากหลักนะซึ่งเห็นหวา,ายเมืกอไง้รับผ้นกระทบจากลมพายุทางกล่าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเทนีนาก่อนจากกัน่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามาเาพื่อทานจจ้าปลาคลิปใหม่จาก ขอบพระครับพบกันใหม่ในคลิปหนะ้าสบายดี